เรียกได้ว่าปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับคุณสิริรัญญา ภาคินนันทพัฒน์ ซี อี โอ ฟลอเรนซ่าคลินิก บริษัท ริชตา เมดิคอลแคร์ จำกัด จากพนักงานประจำสู่นักธุรกิจสาวที่ประสบความสำเร็จ เปิดธุรกิจด้านคลินิกมาแล้วกว่า ห้า ปี มีกว่า สี่ สาขาในกรุงเทพและเชียงใหม่ มากกว่าคลินิกความงาม ฟลอเรนซ่าคลินิก ศูนย์ความงามครบวงจรที่เปิดมาแล้วโดยบริหารงานโดยคุณสิริรัญญา ภาคินนันทพัฒน์ ซี อี โอ มากความสามารถ ในการบริหารคลินิกความงามภายใต้สโลแกน Complete Aesthetic Experience ให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ความงามแบบครบ ล่าสุดได้ร่วมงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม พร้อมเผยประสบการณ์มากถึง สิบ ปี ดูแลเคสอย่างต่อเนื่องด้วยผลิตภัณฑ์แท้มาตรฐานสากลและเครื่องเลเซอร์นำเข้าผ่านการรับรอง ยู เอส เอฟ ดี เอ มีความโดดเด่นในด้านการปรับรูปหน้า ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยไม่ต้องผ่าตัด และการเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์ศาสตร์หน้าเด็ก และเสริมโหงวเฮ้งด้วยเทคนิค เฉพาะของทีมแพทย์ ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาทุกความต้องการของคนไข้อย่างตรงจุด และคำนึงถึงความปลอดภัยของคนไข้มาอันดับแรกเสมอ ซึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สอง โดยความร่วมมือกันระหว่างรายการอายุน้อยร้อยล้านโดยคุณก้องอัครรัตน์นิติพล และบริษัทวินวิน พี อาร์ พลัส จำกัด ผู้นำแห่งวงการสื่อประชาสัมพันธ์ และเอเจนซี่ บริหารงานโดยคุณทิพย์ทิติมา สิรินทรานนท์ ผู้ที่คร่ำวอดในวงการธุรกิจสุขภาพ และความงามมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
ตุ๊กตานะคะสิริรัญญาภาคินนันทพัฒน์ค่ะจากแบรนด์ Florenza Clinic ค่ะ ความรู้สึกในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลของอายุน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบของนักธุรกิจที่ดีค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ กระแสตอบรับของลูกค้าคือดีมากๆเลยค่ะ เพราะเราเน้นมาตรฐานและก็ความปลอดภัยของคลินิกเราค่ะ เทคโนโลยีของปีหน้านะคะ จะเน้นในส่วนของความงามแบบธรรมชาติค่ะ ลูกค้าทุกท่านก็จะได้เน้นแบบในส่วนของงานสกรีน แล้วก็เลเซอร์ที่ได้ความมาตรฐาน แล้วก็ได้มาตรฐานสากลของระดับโลกเลยค่ะ จุดเด่นของ Florenza Clinic นะคะ จะเป็นแบรนด์ความงามค่ะที่ถ้าทำทุกที่ก็คือแบบคลินิกนะคะ จะเน้นแบบความสวยและความงาม แต่ถ้าทำที่ Florenza ก็จะได้แบบสวยด้วยรวยด้วยไปในตัวเลยค่ะ เทคนิคของตุ๊กตานะคะก็คือเน้นความจริงใจแล้วก็ให้ความเชื่อใจกับลูกค้าค่ะ แล้วก็มากกว่ามาตรฐานนะคะ เราก็เน้นความปลอดภัย แล้วก็ทีมแพทย์มากกว่า แปดถึงเก้า คนนะคะ Florenza Clinic ของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะคะของ Florenza Clinic มีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะ ทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพก็คือไปที่รามอินทราแล้วก็สาขาบางใหญ่ตรงข้ามเวสเกตค่ะ